แล้วสุดท้ายก็ไปที่ไม่ใช่สุดท้ายไปที่บางมูลนาก
ใช่
ไปถึงตกใจโอ้ยนี่เขตเศรษฐกิจ
บ้านเรือนร้านค้าอะไรต่างๆน้ำท่วมเต็มเลยค่ะ
เทศบาลเมือง แล้วก็เลยเข้าไปดู บางมูลนากเนี่ยโทษนะฮะซวยจริงๆปีนี้เขาบอกไม่เคยหนักเท่านี้ เพราะว่าด้านหนึ่งในแม่น้ำน่านผมเข้าไปในตลาดเนี่ย เขากันกระสอบขึ้นมาสูงสักขนาดนี้แล้วเม็ดกว่าน้ำข้างนอกเนี่ยปริ่มแค่นี้ ผมก็ยังบอกเอาแล้วเดี๋ยวคืนนี้มันสูงขึ้นสูงขึ้นก็จัดเวรยาม
อืม
เมื่อวานนี้ก่อนเราจะไปเนี่ยไอ้กระสอบพนังแตกไปสองที
คือกระแสน้ำมันแรงมากซัดจนกระสอบทรายพัง
ซัดจน ทางไปสองที
ค่ะ
นี่ไง แล้วก็นี่อีกฝั่งหนึ่งน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์น้ำป่าเข้ามาเหมือนโอบเลยอ่ะ
อืม
เหมือนถูกโจมตีเลย ชาวบ้านในตัวเมืองนี่ตอนนี้ในร้านค้าเนี่ยนะหนุนกันหมดเลย หนุนแล้ว ลองไปดูบรรยากาศดูฮะ แล้วตอนโน้นอ่ะ
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
ครับผม
สองรอบแล้ว
ครับ
แล้วเข้ามาทำไงแตกเพราะอะไร
น้ำดันนะครับ
น้ำมันดันออกมา
น้ำดัน
ดันออกมา
ที่แรกชั้นนี้ไม่มีครับเนี่ยมีสองชั้น
อันนี้เพิ่งเสริม
เติมครับ
ชั้นสามนี่ใช่ไหม
ครับ
ผมต้องอยู่เวรเหรอ
ดูเวครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
เฝ้า
เฝ้าครับการพวก
กว่าแล้วครับ
ดึงกระสอบทราย
ตั้งแต่ช่วงไหน
ตั้งแต่วันที่3เริ่มที่อะไร ต้นเดือนหนึ่งครับ
3 สิงหา
สิงหาครับ
เริ่มเกิน
ครับครับครับกระสอบเนี่ยครับเรียงมาตั้งแต่3 สิงหาครับ
แล้วเนี่ยเฝ้าทั้งคืนอ่ะ
ทั้งคืนครับ
เผื่อพังเหรอ
ทั้งคืนครับเปิดพังครับ
เราต้องเดินเฝ้าไปเดินไปเดิน
เดินตลอด
มีเป็นจุดครับจุดเดินตลอดแต่เป็นจุด
ตรงนี้ก็มีครับ
จุดได้หลายต้น มีหน้าสถานีก็มีอีก ไฟเฝ้าตลอด
ไอ้นี่คือน้ำน่านนะ
ครับแม่น้ำน่านครับ
ไอ้ฝั่งโน้นยังเยอะอยู่ไหม
เยอะครับ
เยอะครับ
ก็ต้องกันป่ะ
กั้นครับกั้นตลอดทั้งแถวเลย
ตลอดไป
อ๋อก็แปลว่าบางมูลนากโดนสอง
ครับเป็นโดนลุมสองทางเลย
ทางเลย คือทางหนึ่งก็น้ำน่านทางหนึ่งก็น้ำป่าเพชรบูรณ์ที่เขาเพชรบูรณ์ใช่ไหม
ครับผม ครับครับ
แล้วทางโน้นลดยัง
ไม่ลดเท่าไหร่
ไม่ลด สูงกว่านี้ไหม
จะรู้สึกว่าต่ำกว่านี้นิด
ต่ำกว่านี้นิดหน่อย นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ เป็นภาพบรรยากาศที่บางมูลนากบางส่วนเมื่อวานนี้ไปเดินอยู่เป็นชั่วโมง
ค่ะ
เอามาให้ดูทั้งหมดก็คงหมดเวลาข้างนอกนี่ฝนตก
ใช่แต่แดดออกแดดเปรี้ยงเลยแต่ฝนตกลงมาเราเลยต้องหลบเข้ามาข้างใน
แดดออก นกกระจอกเข้ารังหรือเปล่าก็มองไม่เห็น นะฮะ
เออ
อีกจุดหนึ่งผมก็เข้าไปเดินในเมืองหลังจากน้องไบร์ท
ค่ะ
คือเธอไม่สามารถที่จะกินหมูทอด ข้าวเหนียวห่อใบตองกลางสายฝนแล้วมีคนมาขอถ่ายรูปแต่ผมกล้า
น้องไว้ถ่ายไปแล้วถ่ายเยอะด้วย
กินเลยกินเลยกินเลยต่อหน้าประชาชน
เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยเราก็เลย
กินเลยพี่กินอยู่ตรงนั้นเลย
นี่ไง มีภาพเห็นไหมจิ้มเลยคนแรกเลยเอาอะไรบ้าง
โอ้ยจกเลย
<laughs> จกเลยนั่นนะคะ
นี่ถ่ายรูปไปพันกว่าคนเมื่อวานน่ะ
<laughs>
นะฮะผมก็เนียน ตลกรับประทานไปนิดหน่อย
<laughs>
นี่ฮะ
เออ
เพราะว่าเราเหนื่อย
ค่ะ
หิว
นี่คืออาหารเย็นของเรานะนั่นน่ะ
2 ทุ่มกว่าเนี่ยเกือบ 3 ทุ่ม
ค่ะ ใช่
แล้วก็เลยไปเดินต่อน้องไบร์ทก็ขึ้นไปทานไปจกบนรถใช่ไหม
จากนั้นก็
หลับ
<laughs>
หลับ
อ่า
นี่ดูตลกรับประทานไหม
นี่พี่ยุทธพี่ยุทธ
ลาบนี่ว่าดีนะได้ข่าวเติมลาบสักนิดไหม
เอ
หรือยังไง
ออันนั้นเอาไหม อันนี้เอาไหม
นะฮะเอ๊ะมันต้องเอาหวานมาตัดนิดนึงไหมหมูหวานดีไหม
ค่ะ <laughs> เข้าไปหลังร้านเขาเลยอะค่ะ
นะ อ้าวนี่ไง
อ่า แต่อร่อยนะคะ อืม
นี่ฮะผมใช้มุมนี้ของผมตลอดเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
<laughs> ฝนก็ตกด้วย
และไปดูที่ร้านถ่ายรูปก็คือไปเดินตามตลาดคือน้ำเขากั้นกระสอบทราย
ค่ะ
เขาเริ่มหนุนกันแล้วลองไปดูบรรยากาศฮะ
คือได้นอนให้เสร็จเลย
แต่ว่าเตรียมยกของไว้สูง
ครับใช่ฮะเราก็ต้องเตรียมไว้ครับ
ก็ ยกไว้มั่งแล้วแหละแต่ก็ไม่รู้จะพ้นหรือเปล่านะ
อ๋อนี่ยกไปบ้างแล้วเนี่ย
จ้า ยก
เตรียมกันครับ
ค่ะ พ้นไหม กลัวไม่พ้นไม่พ้นเพราะว่าแม่น้ำจ้ะแม่น้ำมันสูงสูงกว่าเคียงอกเราแล้วอะถ้าเข้ามาเนี่ยก็หมด
อ๋อไม่มีอะไรอยู่พื้นแล้วเนี่ย
ก็ยกไว้หมดแล้วจ้ะ
เครื่องซักผ้าขึ้นแล้วเก้าอี้เละเกอะ
จ้ะ จ้ะ เพราะว่าเคยท่วมอยู่นี่มันจะประมาณแค่เนี้ยค่ะ
ปีอะไร
ปี45
45
จ้ะในบ้านมันจะเคียงเนี้ยแต่ถนนจะแค่เอวค่ะ
เอวเลยโอ้ยถนนเอวเลยเหรอ
จ้ะแต่ปีนี้น้ำมันเยอะเยอะมากค่ะ
นี่ฮะนี่ตอนทัวร์บางบุญนาคน้องไบร์ทอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
อยู่ในรถค่ะยังไม่หลับน้องไม้มองไปเห็นพี่ยุทธเดินอยู่
หลับไปแล้วใช่ไหม เห็นอ้วนๆอยู่เดินเดินไม่คิดจะลงมาเดินเป็นเพื่อนเหรอ
<laughs> อ่าค่ะ
นี่ไง นะฮะโอ้ยชาวบ้านน่ารัก
ใช่ค่ะชาวบ้านน่ารักไปที่ไหนก็คือถึงแม้จะประสบภัย แต่เขาก็แบบอยากจะมีน้ำใจกับเราตลอดนะคะ
ใช่คือความจริงเราต้องมาช่วยก็กลับมาช่วยเรา
ค่ะ
นะฮะ นี่ไง จากนั้นเนี่ยนะไปที่ตะ